สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ เรามาพบกันหลักหน่วยบนสูตรที่ 2 นะคะ ก็เมื่อกี้ก็พี่ช้างก็ถ่ายไปแล้ว รู้สึกว่ามันคลิปมันหลุดไปตอนไหนไม่รู้นะ ก็ต้องมาลบออกแล้วก็ถ่ายใหม่นะคะ โอเคนะ มาเรามาขออ่านคำเตือนกันสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะคำนวณขึ้นมาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม พี่ช้างก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกตัวไหนบ้างนะคะ ก็หาว่าทำผิดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ มาเรามาดูนี่เมื่อกี้คำนวณไปแล้วนะคะ นี่จะเป็นหลักหน่วยบนนะคะหลักสิบล่างนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นคอหนึ่งนะคะท่านผู้ชมคำนวณกันแล้วจะได้ประมาณนี้นะคะ2บวก3ก็เป็น5นะคะอันนี้5บวก1ก็เป็น6นะ6บวก9ก็เป็น15นะคะ5 6 7เนาะก็เข้าที่หลักหน่วยตัวนี้นะคะแล้วก็มางวดที่2กันนะคะลองบวกดูว่ามันใช่หรือเปล่านะคะ5บวก1ก็เป็น6นะ6บวก6ก็เป็น12 12บวก7ก็เป็น19นะคะ901ค่ะท่านผู้ชมก็เข้าที่เลข0นะคะ มางวดที่3ค่ะ0บวก6ก็เป็น6นะคะ6บวก6ก็เป็น12นะคะ12บวก1ก็เป็น13นะคะ3 4 5นะคะ พอดีอัน3 4 5นี่รู้สึกว่ามันไปเหมือนกับตัวอันนี้ค่ะท่านผู้ชม หลักหน่วยตัวนี้นะคะ แต่มันคนละสูตรกันนะคะท่านผู้ชม เห็นไหมคะเนี่ยคำนวณคนละสูตรกันนะ3 4 5นะคะที่เขาเหมือนกันตัวนี้บ้างเราลองมาเปรียบเทียบดูนะคะ เขาเหมือนกันเข้าตั้งแต่งวดนี้นะคะ เข้าตั้งแต่605นะคะ ตั้งแต่605เราจะให้ดูเขาชนกันที่5 6 7เหมือนกันนะและอันนี้ก็ชนกันที่3ตัวเหมือนกันค่ะส่วนนี้ก็ชนกัน3ตัวเหมือนกัน ทั้งที่การคำนวณไม่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมนะเห็นไหมคะเรามาดูงวดนี้อันนี้จะเป็นสูตรที่1เราจะเป็นแบบนี้นะคะเรามาดูงวดนี้ประมาณนี้นะท่านผู้ชม3บวก1ก็เป็น4นะ4บวก6ก็เป็น0นะอันนี้0บวก8ก็เป็น8นะ8 9 0เนาะเขามาชนกันที่เลข0กับเลข9นะท่านผู้ชมนะหลักหน่วยบนแต่ยังไม่ต้องแน่ใจนะคะบางทีเราไม่รู้ว่าเขาจะไปบนหรือเป็นหน่วยหรือไป10นะคะแต่ว่าเขาชนกันที่2ตัวนี้นะคะก็เอาเก็บไว้เป็นสถิติไว้ก่อนหรือแคปไปก่อนนะคะหรือว่าเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันสูตรใหม่สูตรที่3กันนะคะอันนี้เดี๋ยวจะเอาให้ดูอะไรนะเด่นบนสักนิดนึงค่ะท่านผู้ชม เด่นบนสักนิดหนึ่งนะเด่นบนนี่ก็2ตัวมาตัวนะคะท่านผู้ชม2ตัวมาตัวลองดูนะคะ2ตัวมาตัว สีมันเหมือนกันนะคะสีที่เอามาวงนี้นะคะนี่จะเป็นคอ1นี่จะเป็นคอ4ค่ะ ลองบวกดูค่ะ2 2ก็เป็น12เอ้ย6 6ก็เป็น12 12บวก8ก็เป็น0เนาะ อันนี้ก็3บวก3ก็เป็น6นะคะ อันนี้ก็6บวก6ก็เป็น12เนาะก็เป็น8นะท่านผู้ชม8 9เข้าที่ตัวนี้นะคะ งวดที่3นะคะ5บวก5ก็เป็น0นะ0บวก1ก็เป็น1นะคะ อันนี้8บวกกัน2ครั้งก็เป็น16นะ10บวก6 1ก็เป็น17นะคะ17อันนี้บวกกัน2ครั้งก็เป็น8นะ7บวก8ก็เป็นเป็น15นะคะ5 6ใช่ไหมคะเข้าที่2ตัว มาดูงวดที่3กันค่ะ8บวกกัน2ครั้งก็เป็น16นะ6บวก6ก็เป็น12นะคะลงท้ายเลข2นะ อันนี้4บวกกัน2ครั้งก็เป็น8นะคะ2มาบวก8ก็เป็น0นะคะนี่1บวกกัน2ครั้งก็เป็น2นะคะก็2 3ใช่ไหมคะ มาดูงวดที่เพิ่งออกไปค่ะ นี่จะเป็น ก็บอกไปแล้วเนาะอันนี้เป็น อะไรนะ หน้าคอ1นะคะอันนี้เป็นคอ4นะคะ2บวกกัน2ครั้งก็เป็น4นะ4บวก6ก็เป็น0นะคะอันนี้บวก0บวก0ก็เป็น0นะอันนี้บวกกัน2ครั้ง6บวกกัน2ครั้งก็เป็น12 2 3ใช่ไหมคะ มาดูงวดนี้กันค่ะ ประมาณนี้นะลองคำนวณดูค่ะท่านผู้ชม4บวก2บวกกัน2ครั้งก็เป็น4นะ4บวก6ก็เป็น0นะคะ นี่6บวก6ก็12นะ12บวก1บวก1ก็เป็น14นะคะท่านผู้ชม4 5ค่ะ งวดหน้านะคะงวดหน้ามันจะมีอันนี้คือเด่นบนนะคะแล้วเราก็ ค่อยมาติดตามสูตร ที่3กันนะคะหลักหน่วยบนสูตรที่3นะคะ เผื่ออาจจะมีสูตรที่3สูตรที่4ยังไม่แน่ใจนะคะก็เดี๋ยวจะมาลงหลักหน่วยเสร็จแล้วเนาะบางที เราต้องมาเข้มงวดกับหลัก10กับหลักหน่วยนะคะเราจะได้จับคู่แบบว่าเอา2ตัวก็ได้นะคะถ้าหากว่าหลักร้อยบนเราหาไม่ได้เราก็เอาแค่หลัก10กับหลักหน่วยแค่นั้นเราก็สามารถที่จะหาซื้อได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหลักร้อยก็เดี๋ยวค่อยตามมาที่หลังนะคะเดี๋ยวอาจจะมีล่างด้วยนะท่านผู้ชมนะอาจจะมีล่างด้วยนะ ล่างก็รู้สึกว่าพี่ช้างไปหาดูรู้สึกว่ามันยังจะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ยังจะมีอีกตัวหนึ่งที่มันชนกันแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับสูตรที่มันเคยออกนะคะท่านผู้ชมนะ ก็เอาเก็บเป็นสถิติไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็จะลงประมาณนี้ไปก่อนนะคะท่านผู้ชม ก็ขอให้ท่านจงติดตามไว้นะคะจะมาดูหลักหน่วยบนสูตร3นะคะ โอเคค่ะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ช้างนะคะ ก็ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะสวัสดีค่ะ